5 วันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคนะครับในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะฮะ จะเป็นใครบ้างนะครับเป็นคนวันไหนบ้างก็ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีทีเด็ดและคำตอบอย่างชัดเจนแน่นอน นะครับโดยใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับผูกดวง นะครับในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ 2565 ครับ เวลา 15:45 น.นะครับเราดูจากในนวางจักรนะครับผม ว่าทิศทางแนวทางของคนทั้ง 5 วันเกิดจะเป็นอย่างไร นะครับก็ผูกดวงวางลัคนาในนวางจักรเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น ลัคนาในช่วงเวลานั้นเป็นลัคนาพฤษภนะ นะครับก็มี นะครับ5วันเกิดครับที่ถือได้ว่าแหมมีลุ้นเข้าข่ายที่จะมีโชคลาภ นะครับมีเกณฑ์เรียกว่าจะมี โชคใหญ่เข้ามาเยือน มี5วันเกิดดังต่อไปนี้ครับ นะครับก็คือคนวันพุธ กลางวัน นะครับเพราะดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ กระดุมพระนะในนวางจักรครับ สถิตอยู่ในเรือนมรณะนะฮะก็แปลว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีโชคมีลาภมีเงิน นะครับ จาก สิ่งที่เกิดจากการแก้ไขปัญหาความเป็นความตายการเจ็บป่วย นะฮะหรือสิ่งเก่าๆสิ่งที่แตกหักนะฮะอันนี้นะครับดวงของคุณนะ จะมีรายได้จะมีโอกาสเข้ามา แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนะครับเพราะว่าคำว่ามรณะเนี่ย มันมีเหตุที่จะต้องออกไง นะครับมันมีเข้ามาแล้วก็ต้องออกก็ต้องบริหารการจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆนะกัน นะครับชี้เป้าสื่อนำโชคของคุณนะคำว่ามรณะเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีเนาะครับความหมายตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับแปลว่าความเป็นความตายนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกได้ว่าคือการเจ็บป่วยนะครับก็ลองดูนะครับในเรื่องของ ถ้าช่วงนี้ถ้าใครได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยหรือคนไข้ก็แง้มๆดูหน่อยนะครับนะเลขที่ห้องนะครับหรือใบเสร็จยาค่ายาใดๆก็ตาม ตรงนั้นก็จะทำให้คุณเนี่ยตัวเลขนั้นเนี่ย อาจจะเกิดโชคลาภกับคุณได้ นะครับคำว่ามรณะเนี่ย ถ้าช่วงนี้คุณนะครับได้ทำอะไรหรือ เผลอทำเข้าของเสียหายแตกหัก ก็ลองพิจารณาดูนะว่าตัวเลขหรือสิ่งที่เราซื้อไป มูลค่าเท่าไหร่แล้วก็มาตีความดูก็ได้ นะครับแล้วถ้าใครได้ไป งานศพนะฮะก็ลองสังเกตนะฮะปีพศเกิดและอายุของผู้เสียชีวิตตรงนั้นก็เป็นจุดที่จะทำให้คุณมีโอกาสนะ นะครับผม สำหรับ การเสริมดวงนะครับ คำว่ามรณะเนี่ยนะครับก็แปลว่าการจากเป็นจากตายก็ได้นะแต่ทีนี้นะครับถ้าเราจะเสริมกันจริงๆนะก็หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพนะครับหรือทำบุญเกี่ยวข้องกับ การเจ็บป่วยนะพระสงฆ์อาพาธโชคดีครับคือสีเขียวสีม่วงสีส้มครับเลขโชคดีครับก็คือ4นะครับ7และก็เลข5ครับครับคนวันพฤหัสบดีนะครับ เข้าข่ายมีเกณฑ์นะที่จะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเด่นดาวเจ้าเรือนลาภะซะด้วยนะครับ โคจรครับในนวางจักรอยู่ในเรือนอรินะอริคืออุปสรรคนะครับหรือว่าแปลความหมายถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับเงินของคุณเข้ามาเนี่ยมันต้องใช้เหงื่อใช้ความเรียกว่าแรงกายแรงใจนะต้องต่อสู้ดิ้นรนนิดนึงเรียกว่าช่วงนี้เป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่ว่าสุดท้ายปลายทางคุณก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับ สิ่งที่จะเข้ามาทำให้คุณมีโชคเนี่ยนะครับ อริเนี่ยฮะอันดับแรกก่อนเลยครับมันก็แปลความหมายว่าศัตรูนะ หรือคนที่เราไม่ชอบหรือเราไม่ชอบเขานะครับก็ลองติดตามดูนะว่าใครนะครับที่คุณไม่ชอบนั่นแหละ ดูตัวเลขเขานะฮะดูวันเดือนปีเกิดหรือปีพศหรืออายุของเขานะครับถ้าใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นนะ หรือนะครับดูในเรื่องของออนไลน์ก็ได้สื่อโซเชียลที่มีประเด็นดราม่าหนักๆช่วงนี้นะ เราดูแล้วรู้สึกว่า แหมเราหมั่นไส้จังหรือเรากำลังติดตามประเด็นดราม่าอยู่ก็ลองพิจารณานะครับตัวเลขของบุคคลที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ หน้าหยิกหน้าหมั่นเขี้ยว <laughs> นะครับแล้วก็ปีพศอะไรประมาณนี้ลองดูนะครับ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับก็คือ อรินี่แปลความหมายถึงนะฮะ สัตว์เลี้ยงไง สัตว์เลี้ยงของคุณก็จะเอาโชคเอาลาภมาให้ นะครับก็ลองพิจารณาดู สัตว์เลี้ยงของคุณเองนะกัน นะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็หาโอกาสครับไปทำบุญทำสังฆทานนะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับเป็นประธานกรรมการ กฐินพระป่าก็ได้นะเป็นการเรียกว่ากระตุ้นโชค กระตุ้นดวงนะครับสีโชคดีครับคือสีส้มสีดำสีฟ้านะครับส่วน เลขโชคดีคือเลข5เลข8และก็เลข6ครับก็วันต่อไปครับคือวันเสาร์นะ นะครับใครที่เกิดวันเสาร์ครับคอมเมนต์มานิดนึงนะมารายงานตัวหน่อยว่าดวงของคุณนะจะพลิกชะตาแล้วนะครับเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้แหมนะครับลุ้นมาหลายรอบแล้วนะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับหรือแม้กระทั่งแบบแหมเกินไปแต้มลดแต้มหรือลืมตามเลขเดิมนะแล้วก็มาปวดหัวเจ็บใจ ก็ช่วงนี้งวดนี้ก็เป็นจังหวะดวงของคุณแล้วครับ นะฮะที่จะมีเสียวแล้ว <laughs> นะครับว่าดาวเสาร์เนี่ยครับหรือเลข7นะครับโคจรเนี่ยครับอยู่ในเรือนกดุมภะแปลว่าเงินแปลว่าทรัพย์ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จ ตอนนี้คุณจะทำอะไรครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองซื้อง่ายขายคล่องครับเพราะดาวแห่งความสำเร็จไปสัมพันธ์กับ การเงินและรายได้ช่องทางทำมาหากินของคุณ นะครับช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่าลุกลุยแล้วก็ลงมือทำทันทีมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับคนวันเสาร์นี่ต้องอดทนนะถึงจะได้ดี นะครับอะไรที่มันง่ายๆไม่ค่อยได้แต่อะไรที่มันยากๆแล้วต้องใช้ความอดทนเนี่ยแหม จัดมาหาคนวันเสาร์มากเหลือเกิน <laughs> ถ้าใช่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ <laughs> นะครับผมแล้วก็สื่อนำโชคชี้เป้าให้คุณมีโอกาสได้ลุ้นในเรื่องของโชคลาภนะครับคนวันเสาร์นี่นะครับ สุภะเนี่ยนะฮะแปลว่าเดินทางไกลต่างประเทศหรือว่าเดินทางไกลก็ได้ นะครับช่วงนี้ใครเดินทางไปต่างประเทศนะครับบ่อยๆนะก็ลองดูนะครับ ที่นั่งนะครับเลขที่ตั๋วนะครับราคาตั๋วนะ นะครับมาลองตีเลขดูนะครับสุภาพแปลว่าเดินทางไกลนะครับ แล้วก็ ดาวเสาร์นี่นะครับเป็นยวดยานพาหนะขนาดยาว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะถ้าใครนะครับนั่งอาศัยนะครับรถ ขนาดยาวๆนะครับนะครับรถทัวร์ รถตู้อะไรก็ตามทีก็ลองดูตั๋วนะพิจารณาดูนะครับตัวเลขหรือทะเบียนรถ นะครับผมตรงนี้ก็จะทำให้คุณได้มีโอกาสได้ลุ้นวัดใจได้ นะครับหาโอกาสครับไปทำบุญนะครับกระตุ้นโชคนะครับเสริมความเป็นมงคลเติมพลังซะ นะครับดาวเสาร์นี่แปลว่าพญานาคนะพญานาคทุกองค์ครับที่ท่านและ คุณนะครับรู้สึกศรัทธาสีโชคดีครับคือสีม่วงเขียวขาวนะครับเลขโชคดีครับก็คือเลข7เลข4เลข2และเลข0นั่นเองครับ ได้แก่พุธกลางคืนนะ ดวงของคุณนะครับเรียกว่าเน้นในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะนะ เพราะดาวราหูเนี่ยครับเป็นดาวตัวแทนคนวันพุธกลางคืนครับจรร่วมกับดาวลาภะ นะครับก็แปลว่าดวงของคุณจะเกณฑ์จะมีโชคไง และดาวพระราหูมาจากเจ้าเรือนกัมมะกัมมะคืองาน นะครับ ตรงไปตรงมาครับดวงชะตาของคุณช่วงนี้ครับจะมีโชคจากการทำงานรายได้อาชีพเสริมอาชีพพิเศษโปรเจกต์ต่างๆที่จะเข้ามา เรียกได้ว่าช่วงนี้ครับเนื้อหอมคิวทอง นะครับแต่ใครที่ชอบเสี่ยงชอบลุ้นชอบวัดใจชอบเล่นใหญ่นะครับดวงของคุณก็จะมีเกณฑ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะสื่อนำโชคเนี่ยที่จะชี้เป้ารับโชคช่วงนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องงานทั้งหมด เช่นสถานที่ทำงาน นะครับ เลขที่ออฟฟิศนะฮะสำนักงานเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศสำนักงานเลขท้าย3ตัวเบอร์โทรศัพท์หรือ นะครับบัตรประจำตัวพนักงานของคุณ นะครับก็ลองมาตีความพลิกซ้ายพลิกขวาลองดูนะครับเพราะว่าดวงช่วงนี้เขาเรียกว่าดวงมาแรงขาขึ้นสุดๆนะครับ นะฮะแล้วก็หาโอกาสครับไปทำบุญเสริมความปังครับไปทำบุญเสริมดวงนะครับจะได้พลิกร้ายกลายดี นะครับก็ปล่อยปลาครับตรงนี้นะฮะจะเสริมทำให้คุณมีโอกาสสำเร็จแล้วก็ปล่อยสัตว์ใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นโคกระบือนะ จะได้ของชิ้นใหญ่เข้ามา นะครับตรงสีโชคดีครับคือสีดำส้มฟ้านะครับเลขโชคดีครับคือเลข8เลข5เลข6นั่นเองครับสุดท้ายครับเป็นคนวันอาทิตย์นั่นเองครับ นะฮะใครที่เกิดวันอาทิตย์ครับแม่เตรียมเฮเตรียม นะครับชัยโยโหหิ้วนะนะครับเพราะดวงของคุณก็จะมีเกณฑ์จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้เรื่องโชคลาภโอกาสลู่ทางทำมาหากิน นะครับเพราะในช่วงนี้ครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ทับเนี่ย ราศีเลยแปลว่าจะมีของใหญ่ทรัพย์ใหญ่เข้ามา ใครที่จะมีบ้านมีรถนะครับมีทรัพย์สิน มีเกณฑ์นะครับที่จะมี นะฮะอย่างแน่นอน นะครับจะเป็นผู้โชคดีละสำหรับเรื่องโชคลาภนี่นะครับก็ยังมีให้ลุ้นให้เสียว นะครับก็ลองดูนะครับสื่อนำโชคนะพันธุแปลว่าสถานที่ก็หมายถึงบ้านนะครับเลขที่บ้านเลขที่คอนโดชั้นคอนโดที่คุณอยู่นั่นแหละ นะครับผมรวมถึง รถยนต์นะฮะทะเบียนรถยนต์ป้ายแดงนะฮะก็ลองวัดใจวัดดวง หมายเลขตรงนั้นดู นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงบุคคลนะ ก็ผู้ใหญ่คนในบ้านพ่อแม่ป้านะฮะปู่ย่าตาทวดนะฮะลองดูอายุของท่านและปีพศของท่าน นะครับทำให้คุณเนี่ยได้เกิดโชคทรัพย์และจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะฮะ หาโอกาสครับไปทำบุญเสริมดวงนะครับ ไหว้พระแม่ธรณีนะฮะ นะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับการสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวิหาร เป็นพลังหนุนนำดวงชะตา สีโชคดีครับได้แก่สีแดงสีฟ้าสีดำครับส่วนเลขโชคดีครับก็คือเลข1เลข6เลข8นั่นเองครับ ก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายการพยากรณ์นะครับ ในช่วงดีๆโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับก็ถ้าชื่นชอบครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆวันนี้ครับพี่หมอต้องขอลาไปก่อน เฮงปังดังรวยครับอวยพรทุกคนจะประสบความสำเร็จนะครับรับโชคใหญ่ นะครับในช่วงต้นเดือนทุกๆคนนะจ๊ะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ